ขอนอบน้อมแด่ องค์คุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ที่เคารพทุกท่านทุกองค์ การสุดท้ายโยม ก็ขออภัยเสียงไม่มีว่านั่ง ตลอดคืนเนาะก็ ไปงีบนิดหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง เมื่อสักครู่ก็มีท่านพระอาจารย์เกวลีนะ จากวัดป่านาราชาติท่านก็นั่ง รอองค์สุดท้าย ก็คิดว่าจะสละเวลาให้ท่าน แต่อาตมาก็ปีละครั้งนะที่มีโอกาสได้มา ร่วมแสดงออกนะ ก็อยากจะพูดความในใจนะที่ได้เห็นภาพบรรยากาศ ญาติโยมคงไม่ต่างจากอาตมาเนาะ นะ พระก็ไม่ต่างจากโยมเพราะว่าภาพ เหตุการณ์ในวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ในวงการพุทธศาสนา ที่เราได้มาเห็น หลังจากที่พวกเราได้ทราบข่าว สถานการณ์ของพุทธศาสนา ตลอดถึงเหตุการณ์บ้านเมือง นะ พวกเราก็ได้มา หาที่พึ่งทางความรู้สึกจิตใจนะก็ได้มาประสบพบเจอ สถานที่เป็นมงคล เมื่อตอนบ่าย 3 โมงนะโยม เห็นภาพบรรยากาศนะมองดูแววตาสีหน้า ญาติโยมทุกคนนะล้วนแล้วแต่มี บ่งบอกทางดวงตานะแห่งความปลื้มปิติยินดี นะโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิมิตวิริยกุล ท่านบอกโยมให้เปล่งเสียงสาธุการนะเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โยมสาธุพร้อมกันโยมก็สาธุสาธุเสียงกึกก้อง นะเสียงสาธุการโยมดังสนั่นนะ อาตมาคิดว่าคงจะขึ้นไปถึงเบื้องบนเลยโยม ตอนเดินจงกรมตอนภาคบ่ายก็ดีอาตมาก็สังเกตเดินไปด้วยก็เห็นสังเกต คือธรรมะนี่ไม่ใช่นั่งหลับตาอย่างเดียวนะโยมลืมตาเราก็เห็นธรรมะ เห็นความนอบน้อมเห็นความน้อมใจนะกายวาจา ใจของโยมคุณโยมผู้ชายก็ดีคุณโยมผู้หญิงก็ดี คือเห็นครูบาอาจารย์ภิกษุหมู่ใหญ่เดินจงกรม ตอนแรกโยมก็นั่งพนมมือไหว้ แต่คงจะไม่สุดจิตสุดใจสุดความรู้สึกโยม โยมก้มลงกราบโดยศิริลาภเลยกราบคุณโยมผู้ชายก็เห็นโยม อันนี้คือภาพแห่งความประทับใจ โดยเฉพาะคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วก็เวลาอีกไม่กี่นาทีเราก็ได้ลาจากกัน คุณโยมหลายคนก็เตรียมกระเป๋าขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว คงจะกลับบ้านคิดถึงบ้านมาหลายวัน ตอนจะมาก็นอนไม่หลับอยากจะมา ตอนจะกลับก็อยากจะกลับ นี่คือความรู้สึกของพวกเรา พวกเรามาปฏิบัตินะโยมมาฝึกมาหัดนะ ธรรมะไม่ใช่นั่งหลับตาอย่างเดียว เมื่อเช้าอาตมาไปนั่งรอรถบิณฑบาตช่วงตีห้ากว่าๆพอรถเขาก็จะออกประมาณ6 โมงเช้า เป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งนะที่ไป ได้เห็นธรรมะในขณะอยู่บนรถ เห็นคุณโยมได้หลายคนอยากจะใส่บาตร อยากจะเตรียมของใส่บาตรเตรียมมา ทายกกรรมการวัดก็ห้าม รอสว่างเสียก่อนนะรอรุ่งอรุณได้เสียก่อน คืออยากจะให้โยม มีความอยากจะให้ แล้วเกิดความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบาน อาตมาเลยถามคำถามว่าการปฏิบัติคืออะไร เพราะเห็นคุณโยมกรรมการวัดหลายคน เขาเหล่านั้นท่านเหล่านั้นไม่มีโอกาสมาสวดมนต์ทำวัดกับพวกเรา ไม่มีโอกาสมานั่งหลับตากับพวกเรา ครูบาอาจารย์และหลายองค์ก็เช่นเดียวกัน ดูแลด้านไฟฟ้าให้ความสะดวกแก่พวกเรา ดูแลระบบน้ำประปา ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเรา ครูบาอาจารย์หลายองค์เป็นกรรมการ ดูแลรักษาความปลอดภัยในขณะที่พวกเรามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรม อาจจะมีมิจฉาชีพเข้ามา ลักเล็กขโมยน้อยตามกรดตามเต็นท์ที่เราพัก ครูบาอาจารย์เราก็เดินตรวจตราพร้อมท่านอพปร หน่วยรักษาความปลอดภัย เห็นตอนตีห้าเห็นคุณตำรวจมาอำนวยความสะดวกในการ จัดยานพาหนะ ก็เลยคำถามถามตนเองว่าการปฏิบัติที่แท้จริงคืออะไร ก็ได้คำตอบบอกว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือการปฏิบัติหน้าที่ เห็นหลายๆคนผู้เป็นภรรยานะมากางเต็นท์นอนฟังเทศน์ฟังธรรม สักพักเห็นคุณสามี เอารถมารับตั้งแต่ตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา มารับครูบาอาจารย์บิณฑบาต ถามว่าคุณโยมเหล่านั้นได้บุญไหมได้โยม ฉะนั้นบุญไม่ใช่นั่งหลับตาอย่างเดียว คุณโยมที่อยู่โรงครัว ที่พวกเราได้รับประทานอาหารอุดมสมบูรณ์ ท่านเหล่านั้นไม่มีโอกาสมานั่งสวดมนต์โยโส ตอนเช้าๆพวกเราเปล่งวาจาโยม เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเสียงไพเราะมากเลย ฟังแล้วเป็นสิริเป็นมงคล แต่ท่านเหล่านั้นไม่มีโอกาสมาสวดมนต์กับเรา ถามว่าเขาได้บุญไหมคุณแม่ครัวต่างๆโดยเฉพาะแม่ครัวประจำวัดหนองป่าพง รับภาระหนักมากโยม ดูแลครูบาอาจารย์เป็นจำนวนพันๆรูป ดูแลพวกเราทั้งหลายเป็นเรือนหมื่น ท่านก็ได้บุญเหมือนกันโยม คุณโยมที่มาตั้งโรงทานนะจะเป็นเอาใส่รถปิกอัพเปิดท้ายมาก็ดีมาแจก ก็ได้บุญกุศลกับพวกเรา ฉะนั้นเรากลับไปนะเอาคุณงามความดีโยม ที่เรามาฝึกมาหัดมาปฏิบัติเอากลับไปด้วย เอาไปใช้ชีวิตประจำวันของเราไปประพฤติไปปฏิบัติ ธรรมะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่ท่านได้มาเล่าสู่พวกเราฟัง ประสบการณ์ต่างๆธรรมะปฏิบัติ ที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา จะเป็นครูบาอาจารย์ต่างชาติก็ดีโยม นี่คือบุญกุศลของพวกเราที่เราได้มาเห็น อาตมาก็ถามอีกว่า พุทธศาสนาได้ชื่อว่าประเทศไทย เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาของโลกจริงไหม คำตอบให้ตัวเองว่าจริงแท้แน่นอนไม่ต้องสงสัย ประเทศไทยของเราคือศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคุณนิมิตท่านได้เอ่ยนะประเทศต่างๆ ที่มาร่วมในการประพฤติปฏิบัติ จะเป็นชาวยุโรปตะวันตกและหลายท่านหลายคนในขณะที่เดินเวียนเทียนโยม นั่งพนมมือ ด้วยรอยยิ้ม สร้างศรัทธาประสาทะให้เกิดขึ้นในตัวเขา แล้วท่านเหล่านั้นมาเห็นได้อย่างไรโยม เพราะบุญกุศลโยม ปุพเพกตะปุญญาตา การที่ได้สะสมอบรมบุญญาบารมีในภพชาติปางก่อน ที่ทำให้เราได้มาประสบพบเจอในสิ่งที่ดีที่งาม อาตมาในฐานะเป็นหลานศิษย์หลวงปู่ เพราะเกิดไม่ทันท่านโยมเกิดที่เมืองวลินเนี่ยแหละโยมเกิดที่อุบล นะก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเที่ยง ลูกศิษย์องค์ต้นๆของหลวงพ่อหลวงปู่ชา ท่านเคยเล่าประวัติตั้งแต่โน้นเป็นสามเณรออกธุดงค์กับหลวงปู่ชาอยู่ที่เรืองนกทา จนกระทั่งโยมแม่โยมมารดาท่านได้ทราบว่าหลวงปู่ยังไม่สิ้นชีวิต10 ปีไม่ติดต่อทางบ้าน ก็เลยกลับขึ้นไปอาราธนาให้หลวงปู่กลับมาเยี่ยมบ้านก็เลยมาสร้างหนองป่าพง หลวงพ่อเที่ยงก็ตามมาท่านก็เล่าประวัติให้ฟัง ตั้งแต่ท่านเจอผีพ่อด่าง ท่านก็เล่าให้ฟังโยมพร้อมทั้งพ่อใหญ่หนูผีท่านก็ไปอยู่ด้วยกันเราเป็นพระบวชใหม่เป็นเด็ก บวชขณะนั้น24 ปีบวชปี 32ท่านก็เล่าประวัติให้ฟังหลายสิ่งหลายประการก็บันทึกไว้ในความรู้สึก และต่อมาก็ได้มีโอกาสไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจันทร์ วัดบึงเขาหลวงอยู่3 พรรษา ก็ได้เป็นลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใหญ่ เมื่อสักครู่นั่งฟังเทศน์ร่วมกันโยมเกิดอตีตารมนาธรรมะอตีตารมย้อนไปไม่กี่พรรษา ไม่กี่ปีที่ผ่านมาโยม คิดถึงคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อมหาสมพงษ์ ท่านขึ้นธรรมะครั้งคราวใดท่านชมเชยยกย่องพวกเราญาติโยมทั้งหลาย งามแท้งามจริง งามในความรู้สึกของคุณโยมผู้หญิงคุณโยมผู้ชายนุ่งขาวห่มขาว นั่งประพฤติปฏิบัติธรรม ความงามนั้นหลวงพ่อเปล่งออกมาในความรู้สึกของท่าน หลวงพ่อมหาเจ้าคุณพระมงคลกิติธาดาอำเภอม่วง30ก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้สังขารร่างกายท่านจะไม่สบาย รับภาระหนักดูแลลูกหลานบริหารวัดวาอาราม แต่ท่านมาได้ท่านให้กำลังใจพวกเราโยมให้ธรรมะ อันไพเราะสนอโสตประทับจิตประทับใจเพราะท่านเป็นมหาปรริญญาแล้วก็มุ่งสู่การปฏิบัติ เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สร้างคุณประโยชน์ แต่งชีวประวัติแต่งหนังสือธรรมะให้พวกเราได้อ่านเพราะผลงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระมงคลกิติธาดา อีกองค์สำคัญคือหลวงพ่อจันทร์แห่งวัดป่าบึงเขาหลวงพระครูบรรพตวรกิจ อันนี้ท่านไม่ทิ้งเลยโยมภาระ ของกุลบุตรลูกหลานของพระสงฆ์องค์สามเณร หลวงพ่อบึงเขาหลวงวัดหลวงพ่อจันทร์อินทวีโร ท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่ปั้นพระได้วิเศษโยม เพราะอะไรสาขาสำนักลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อ มากจริงๆโยมเยอะ ท่านคือท่านปลุกพระปลุกเณรปั้นพระปั้นเณรปลุกเสกกุลบุตรลูกหลานได้มาบวชจนเป็นองค์พระองค์สามเณรสืบมาตราบเท่าทุกวันนี้โยม แล้วก็ถามว่า คุณครูบาอาจารย์ยังอยู่ไหม บุคคลใดก็ตามโยมเมื่อระลึกถึงคุณของท่านท่านจะอยู่กับเราตลอด แม้แต่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานเป็นเวลา 2,500 กว่าปี พวกเราทั้งหลายยังยึดมั่นถือมั่น มันเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ลำลึกนึกถึงคุณูปการอันมหาศาลแห่งพุทธศาสนาโยมทั้งหลาย เราอยากทราบว่าพุทธศาสนามีคุณกับเรามากมายมหาศาลเพียงใดโยมลองดูสิ ประเทศที่นับถือต่างศาสนาของเรา ดูเขาล่องเรือมานั่งเรือมาข้ามน้ำข้ามทะเลหวังมาตายเอาดาบหน้า ตายในกลางทางไม่รู้เท่าไหร่โยนลงทะเลเท่าไหร่โยม พี่น้องชาวโรฮิงญา ยุคปัจจุบันคือพี่น้องชาวตะวันออกกลางโยมบ้านแตกสลายขาด บ้านมีเหมือนกันละโยม แต่อยู่ไม่ได้เพราะอะไร หูบลูกจองเอ่ยหูบลูกจูงหลาน หวังไปตายเอาดาบหน้าเข้าสู่ประเทศยุโรป มากมายจำนวนมหาศาลโยม ผู้ที่หนีไปทันก็ จับมัดมือยิงกันต่อหน้าต่อตา นี่เลยโยมพวกเราทั้งหลายมีบุญ คุณมหาศาลที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงคุณอันประเสริฐที่ปกปักรักษาพวกเราทั้งหลายมีความร่มเย็นเป็นสุข ฉะนั้นบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในชีวิตจิตใจของเรา เรากลับไปเอาธรรมะที่เราได้ศึกษาที่เราได้ยินได้ฟังเอากลับไปด้วย เอากลับไปแบบเป็นผู้มีสติมีปัญญาในการประพฤติในการปฏิบัติในการให้ทาน อย่าให้ทานจนหมดสิ้นหมดเนื้อประดาตัวอย่าให้ทานจนผู้เป็นลูกเป็นสามีลำบาก อย่าให้ทานจนจะไม่มีอะไร ที่รองรับฐานะของเราให้ทานด้วยเป็นผู้มีสติและปัญญา หลักธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมุ่งสู่ปัญญาโยม เราจะรักษาศีลได้ก็ต้องมีปัญญา มีสมาธิก็เกิดจากปัญญาปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการใคร่ครวญพินิจพิจารณา ฉะนั้นอาตมาเชื่อในบุญในกุศลเชื่อในคุณงามความดี วันนี้เป็นวันครูนะพวกเราเกิดมามีครูคนแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาของเราฝึกสอนเราในการรับประทานท่านป้อนเรากินไม่เป็น ขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่เป็นก็ถ่ายใส่ตักใส่มือพ่อมือแม่ ท่านไม่รังเกียจเรา เรานอนไม่เป็นครูคนแรกก็กล่อมฝึกให้เรานอน เราพูดไม่เป็นครูคนแรกคือคุณพ่อคุณแม่ฝึกให้เรียกพ่อเรียกแม่ เรานั่งไม่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ฝึกให้เรานั่ง ยืนเดินเหมือนกันโยมตั้งไข่ พ่อแม่ทั้งนั้นเลยนี่คือครูคนแรกฉะนั้นบรรครูรวมทั้งหมดเลย ผู้เป็นครูอันประเสริฐเนี่ยคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาโยม พูดภาษาฝรั่งไม่ได้แต่สอนลูกศิษย์ได้ เพราะอะไรท่านฝึกตัวท่านท่านสอนตัวท่านเป็นแบบอย่าง สอนลูกศิษย์ลูกหาสอนลูกพระลูกเณร นี่บ้านของท่านอยู่หน้าวัดของเราที่ มีสักขีพยานที่ท่านจะเอาหลักที่เราร่วมทอดผ้าป่า นี่คืออะไรโยมท่านเป็นลูกชาวนา เราก็เป็นลูกชาวนา ท่านทำไมมีศักยภาพ สามารถเป็นครูทั่วโลกได้ ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งครูบาอาจารย์ต่างประเทศ นั่นคือท่านฝึกท่านหัดท่านประพฤติปฏิบัติ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมีความกลัวไหมกลัวเหมือนกันโยมกลัวผีท่านก็กลัว กลัวถึงกับท่านหลวงปู่บอกว่าอยากจะฆ่ากลางวันอยากจะฆ่ากลางคืนทิ้งให้มีแต่กลางวันดูสิท่านเป็นธุดงค์กลัวมากโยม กลัวจนมีเพื่อนเอาบาตรเป็นเพื่อนโยม ความกลัวประเดประดังทั่วโลกจะมารวมอยู่ที่องค์ท่านองค์เดียวเหมือนขนาดประหนึ่งว่าเป็นอย่างนั้น ถามว่าหลวงปู่เคยมีความรักในเพศตรงข้ามไหม จนกระทั่งจะอยู่ไม่ได้เหมือนกันโยมท่านก็อาศัยความฝึกความอดความทนอาศัยบุญญาบารมี ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบอย่างให้กุลบุตรลูกหลานเราเป็นปุถุชนมีทุกอย่างมีทั้งความรักมีทั้งความกลัว เอาแบบอย่างเหมือนที่ท่านองค์ท่านเป็นครูเป็นอาจารย์สอนพวกเรา ฉะนั้นบุญของพวกเราทั้งหลายญาติโยมที่เราได้มาเห็น โยมได้เห็นภาพประทับใจ คุณยาย หลายๆคนก็ถ่ายรูปเป็นเอากล้องมาถ่ายรูปเดินจงกรมก็ถ่ายรูปครูบาอาจารย์ นะแต่ครูบาอาจารย์ขอเก็บบันทึก เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ในวันนี้นะไม่ได้เก็บไว้ในกล้อง เก็บไว้ในใจโยม อตีตารมนาธรรมมาและลึกถึงครั้งคราวใดเป็นสิริเป็นมงคลเป็นมงคล บอกว่าเนาะเราเกิดมาชาตินี้ได้มาบวช และหลายคนไม่ได้มาบวชเหมือนเรา เขาเหล่านั้นทำไมถึงไม่ได้มาบวชโยม บุพเพกตะปุญญาตาดังที่กล่าวมาและหลายหมื่นและหลายแสน อยู่ที่เรือนจำอยู่คุกอยู่ตาราง อยากจะมาบวชให้พ่อให้แม่ก็มีโอกาส และหลายคนอยากจะมาร่วมปฏิบัติธรรมเหมือนพวกเรา ก็มาไม่ได้เขาร้อนอยู่ที่ไหนอยู่ห้อง ICU ก็มีเยอะแยะ อยู่ตามโรงพยาบาลก็มีมากมายมหาศาล แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะมา ฉะนั้นอะไรเล่าคือสิ่งที่นำพาพวกเรามา ไม่ใช่รถ ไม่ใช่ตัวภายนอกโยมคือตัวใจ ฉะนั้นการบรรลุการตรัสรู้นะการรู้การเห็นการเข้าใจในธรรมะ เหมือนที่พระพุทธหลวงปู่ชาท่านว่าการบรรลุธรรมะโยมไม่ใช่ของยากจนเกินความสามารถ เหมือนเราไม่เคยมาหนองป่าพงได้มาเห็นนั่นคือการบรรลุหนองป่าพง คืนนี้ก็เหมือนกันที่เราไม่หลับไม่นอนเราได้บรรลุแล้วโยมบรรลุธรรม ในสัจฉิกธุดงควัตรอีกข้อหนึ่งเราได้บรรลุ นะฉะนั้นอาตมาก็ขอ อนุโมทนาขอขอบบุญขอบคุณโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระราชภาวนาวิกรมหลวงพ่อเลี่ยมของเรา พระเดชพระคุณเป็นภาระให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติโดยความสะดวกสบายขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ แห่งวัดหนองป่าพงนะที่รับภาระดูแลความสุขอำนวยความสะดวกให้แก่พวกเราขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณนะคุณโยมที่เป็นเจ้าภาพลงทานทั้งหลายนะคุณโยมแม่ครัวแห่งวัดหนองป่าพงนะที่ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออนุโมทนาเจ้าหน้าที่นะที่มารับพ่อแม่ครูบาอาจารย์บิณฑบาต ขอให้ท่านเหล่านั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญในครอบในครัว บุญกุศลที่พวกเราได้ปฏิบัตินะก็ขอท่านเหล่านั้นจงได้กับพวกเราด้วย และขอกราบอาราธนา พระเดชบุญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระโพธิญาณหลวงปู่ชา ได้ตบติดตามปกปักรักษาคุ้มครองนะที่ลูกพระหลานพระ ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมถวายเป็นอาจาริยบูชาในวันครูในวันคล้ายวันครบรอบวันมรณภาพแห่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ ขอบุญคุณแห่งพระโพธิญาณบารมีธรรมจงปกปักรักษา ครูบาอาจารย์ประธานสงฆ์เจ้าสำนักสาขาพระภิกษุองค์สามเณร กลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตนตามสำนักสาขาต่างๆก็ขอให้จงมีความสุขมีความเจริญในวันพุทธศาสนาเจริญในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดถึงคุณบิดาคุณมารดาบารมีธรรมแห่งพระเดชพระคุณพระโพธิญาณเถระ ตลอดถึงบารมีธรรมที่พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีความตั้งใจที่จะบำเพ็ญในการข้างหน้าก็ดีขอจงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นเพราะว่าเป็นปัจจัยอำนวยหนุนส่งให้พวกเราทั้งหลายนั้น จนถึงแล้วจงถึงแล้วซึ่งมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติและเป็นปัจจัยแก่พระนิพพานติดตามพวกเราทั้งหลายไปทุกภพทุกชาติทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ อ้าวเตรียมตัว ครับ